สหรัฐอเมริกาปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ออกมาประกาศว่าสามารถยิงสกัดกั้นโดรนสอดแนมของสหรัฐได้ ผู้นำสูงสุดของอิหร่านออกมาประกาศว่ากลัวการต่อต้านจากประชาชนมากกว่ากลัวการโจมตีสถานีด้านนิวเคลียร์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบห้า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมและ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบห้า กองทัพสหรัฐอเมริกาที่มีฐานอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลาง ได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน พื้นที่เป้าหมายในการโจมตีในครั้งนี้อยู่ในเมืองซานาเมืองหลวงของเยเมน ตามการรายงานได้ระบุว่าก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่ากลุ่มกบฏฮูติในเยเมนยังคงดำเนินการโจมตีเข้าใส่เรือขนส่งสินค้ารวมทั้งโจมตีเข้าใส่เรือรบของสหรัฐอเมริกา ที่จอดประจำการอยู่ในภูมิภาค การโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในเยเมนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนในพื้นที่เมืองซานา การโจมตีดังกล่าวทำให้เกิดไฟลุกไหม้ในเมืองซานาในจุดที่สหรัฐอเมริกาเข้าทำการโจมตี ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่า ผู้นำของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนหลายคนเสียชีวิตจากการที่สหรัฐอเมริกาโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน แม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่า ตัวแทนของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนหรือกองทัพเยเมน กำลังดำเนินการเจรจากับสหรัฐอเมริกา แต่ว่าการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ ซึ่งเป็นไปตามคำประกาศของโฆษกของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนยะยาสารีที่ได้ออกมาประกาศว่าจะยังคงเดินหน้าในการโจมตีเรือรบของสหรัฐอเมริการวมทั้งโจมตีอิสราเอลด้วย จนกว่าอิสราเอลจะถอนกำลังพลออกจากฉนวนกาซารวมทั้งเปิดเส้นทางเข้าไปยังฉนวนกาซา และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาระหว่างที่กองทัพสหรัฐอเมริกาปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ฝ่ายกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนก็ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาสามารถยิงสกัดกั้นโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐอเมริกาได้ ในระหว่างที่โดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐอเมริกาบินเข้าไปสำรวจสอดแนมในพื้นที่ใกล้ๆกับเขตปกครองมาริบในเยเมน ระหว่างนั้นเองฝ่ายกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ใช้มิสไซล์จากพื้นสู่อากาศยิงสกัดกั้น เอ็ม คิว ไนน์ Reaper การสกัดกั้นดังกล่าวทำให้ เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐอเมริการ่อนถลาไปร่วงหล่นใส่พื้นที่ภูเขาในเขตปกครองมาริบในเยเมน ตามการรายงานได้ระบุว่านี่เป็นโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ลำที่ สิบเจ็ด แล้วที่ถูกสอยร่วงโดยกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ฝ่ายกองทัพสหรัฐอเมริกาก็ประกาศชัดเจนเช่นกันที่จะร่อนถลาเครื่องบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนจนกว่ากลุ่มกบฏฮูติในเยเมนจะยุติในการโจมตีเรือของกองทัพสหรัฐอเมริการวมทั้งยุติการโจมตีเรือสินค้าที่แล่นผ่านในเขตพื้นที่ทะเลแดง ในช่วงที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าเรือสายลับของอิหร่านหรือเรือสอดแนมของอิหร่านคอยให้ข้อมูลกับกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ในการโจมตีเรือสหรัฐอเมริกาและพื้นที่เป้าหมายอื่นๆ เมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า อาลี คาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ได้ออกมากล่าวปราศัยต่อประชาชนในอิหร่านว่า คาเมเนอีกลัวการประท้วงจากประชาชน มากกว่าการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ด้วยกำลังทางทหาร และการประท้วงที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งเป็นการก่อจลาจล ของศัตรูในประเทศก็จะถูกปราบปรามทันที คาเมเนอีได้บอกว่า เชื่อว่าหากเกิดการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์รัฐบาลของอิหร่านก็อาจจะมีโอกาสอยู่รอดได้ในที่สุดถ้าหากควบคุมและโต้ตอบได้ดีแต่ถ้าหากประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้านอีกครั้งสาธารณรัฐอิสลามก็จะไม่มีกำลังและไม่มีอำนาจในการที่จะควบคุมได้อีกต่อไป ตามคำประกาศของอาลี คาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านที่ได้กล่าวต่อหน้าสาธารณชนนั้นนักวิเคราะห์ได้ชี้ว่าอิหร่านเตรียมการที่จะปราบปรามและทำสงครามกับประชาชนของตนเอง สิ่งที่อาลี คาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านไม่อยากจะเห็นแอดมินคิดว่าก็คงไม่อยากจะเห็นที่ประชาชนชาวอิหร่านจะลุกขึ้นมาประท้วง ไม่อยากเห็นประชาชนชาวอิหร่านลุกขึ้นมาต่อต้านกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่าน ดังนั้นผู้นำสูงสุดของอิหร่านจึงเปรียบเทียบเหตุการณ์สองเหตุการณ์ว่าสิ่งที่มีน้ำหนักที่ทำให้ น่าจะเกิดความสั่นคลอนให้กับอิหร่านมากกว่าระหว่าง การที่สหรัฐอเมริกา หรือใครก็ตามจะโจมตีเข้าใส่สถานีด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน กับการลุกขึ้นมาประท้วงการลุกขึ้นมาต่อต้านจากประชาชนภายในอิหร่าน ทั้งสองอย่างนี้อาลี คาเมเนอีผู้นำของอิหร่านได้ให้น้ำหนัก การลุกขึ้นมาต่อต้านของประชาชนมากกว่า ดังนั้นถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอิหร่านก็จะยกกำลังพลเข้าทำการปราบปรามประชาชนทันที ความกลัวในเรื่องที่ สถานีด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านจะถูกโจมตีนั้นน้อยกว่าความกลัวเรื่องประชาชนจะลุกขึ้นมาต่อต้าน เมื่อช่วง สองสาม วันก่อนหน้านี้อิหร่านก็ได้ออกมาเปิดเผย คลังมิสไซล์ใต้ดิน หรือที่เรียกกันว่าเมืองมิสไซล์ที่อยู่ใต้ดินในประเทศอิหร่าน ซึ่งไม่ได้ระบุว่าอยู่ตรงไหนในอิหร่าน เมืองมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่าน ซึ่งไม่ได้มีการระบุจำนวนว่ามีมิสไซล์จำนวนกี่ลูกภายในเมืองมิสไซล์ใต้ดินในอิหร่าน สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้อิหร่านค่อนข้างมีความมั่นใจได้ว่าจะรับมือการโจมตี ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ อาลีอาเมอร์ฮัจจิซาเด ผู้บัญชาการกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่านในด้านอวกาศ ได้ข่มขู่สหรัฐอเมริกาว่า เขาผู้ที่บ้านของเขาสร้างด้วยกระจกจะไม่ถูกโยนหินใส่ ชาวอเมริกันมีฐานทัพอยู่ใกล้ๆกับอิหร่าน สิบ ฐานทัพ ที่มีทหารอเมริกัน ห้าหมื่น นายอาศัยอยู่
اتاقک شیشه ای نشست.
ซึ่งอาเมอร์อาลีฮัจจิซาเดได้บอกว่า
کسی که تو اتاقک شیشه ای هست
บ้านของทหารอเมริกัน นั้น
سمت کسی سنگ پرانی نمی‌کنه.
สร้าง ด้วยกระจก คงจะหมายถึงฐานทัพของอเมริกันที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับอิหร่านจำนวน สิบ ฐานทัพ และมีทหารอเมริกันประจำการอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคประมาณ ห้าหมื่น นาย อาเมอร์อาลีฮัจจิซาเดบอกว่าจะไม่โยนหินใส่บ้านของผู้ที่สร้างด้วยกระจก ก็อาจจะหมายถึงคงจะโยนอย่างอื่นใส่แทน อาเมอร์อาลีฮัจจิซาเดได้กล่าวถึงเรื่องนี้ในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับแหล่งข่าว อาร์ ไอ บี News ในอิหร่าน ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันอิหร่านขู่ว่าจะตอบโต้สหรัฐอเมริกา โดยการที่จะใช้มิสไซล์ของอิหร่านโจมตีเข้าใส่ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาดิเอโกกราเซีย ซึ่งอยู่ห่างไกลจากอิหร่านห่างไกลจากเตหะรานประมาณ ห้าพัน กิโลเมตร ในขณะที่มิสไซล์ของอิหร่าน มีขีดความสามารถในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายได้ไกลเพียงแค่ สองพัน กิโลเมตร แต่คำขู่ของอิหร่านนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าถ้าอิหร่านมีวิธีการอย่างอื่นในการเข้าทำการโจมตี ก็อาจจะทำให้อิหร่านสามารถโจมตีพื้นที่ฐานทัพอากาศ ดิเอโกกราเซีย ซึ่งอยู่ห่างไกลจากเตหะราน ประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรได้ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ครับถ้าอิหร่านใช้วิธีอื่นๆในการโจมตี แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า รัศมีทำการของมิสไซล์อิหร่านนั้นก็มีระยะในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่แตกต่างกันไปครับ เช่น ฟาเต้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ โจมตีเป้าหมายได้ไกล สามร้อย กิโลเมตร ซาฮับ หนึ่ง โจมตีเป้าหมายได้ไกล สามร้อย กิโลเมตร ฟาเต้ สามหนึ่งสาม โจมตีเป้าหมายได้ไกล ห้าร้อย กิโลเมตร ซาฮับ สอง ก็โจมตีเป้าหมายได้ไกลประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ซอนฟากาโจมตีเป้าหมายได้ไกลออกไปอีกหน่อยหนึ่งคือ เจ็ดร้อย กิโลเมตร เคียมหนึ่งโจมตีเป้าหมายได้ไกลประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ซาฮับสามโจมตีเป้าหมายได้ไกล สองพัน กิโลเมตร คอรัมชาโจมตีเป้าหมายได้ไกล สองพัน กิโลเมตร คอรัมชาสี่โจมตีเป้าหมายได้ไกลประมาณ สองพัน กิโลเมตรเช่นกัน จะสังเกตเห็นได้ว่ารัศมีโจมตีเป้าหมายได้ไกลสูงสุดคือ สองพัน กิโลเมตร การเตรียมรับมือของอิหร่านยังคงดำเนินต่อไปและอยู่ในระดับความเตรียมพร้อมในการเตรียมมิสไซล์พร้อมตอบโต้ถ้าสหรัฐอเมริกาโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในอิหร่าน ส่วนสหรัฐอเมริกาก็รอคอยวันครบกำหนดที่ ยื่นเวลาให้กับอิหร่าน สอง เดือนก็คือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จะครบกำหนด สอง เดือนที่ทรัมป์ ส่งจดหมายไปยังอิหร่านว่าให้มาเจรจาเรื่องนิวเคลียร์ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงการเจรจาจะดำเนินต่อไป แต่ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็อาจจะมีการโต้ตอบจากทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็มีการเตรียมการไว้แล้ว อันนี้ก็ต้องรอคอยติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ขอบคุณครับ